โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมา spoil อนิเมะเรื่องผนึกเทพพลังราชันนะครับจะเป็นตอนล่าสุดเลยนะครับเป็นตอนที่ 22 นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่ 22 หลังจากที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าเขานั้นมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรเขาที่ได้พาพระเอกมาที่ห้องประมูลศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาก็ได้ถามกับพระเอกเลยว่ามีปีศาจตัวอื่นขายอีกไหมซึ่งพระเอกนั้นก็สงสัยเลยสิครับว่าตัวเขานั้นจะเอาปีศาจไปทำอะไรกันแน่แต่ว่าตัวเขานั้นก็ไม่ได้ยอมที่จะบอกอะไรกับพระเอกบอกเพียงแค่ว่าอีกไม่นานเจ้าจะรู้ความจริงอย่างแน่นอนว่าข้าเอาปีศาจพวกนี้ไปทำอะไรซึ่งสิ่งที่ตัวเขานะฮะนำพวกปีศาจพวกนี้มาก็เพราะว่านำมาทำยาเม็ดนั่นเองนะฮะซึ่งการทำยาเม็ดของเขาในครั้งนี้ก็ได้นำเอามาประมูลที่ห้องประมูลแห่งนี้อีกด้วยและยาเม็ดนี้มันก็คือยาเม็ดระดับ 3 ของปรมาจารย์หลินเป็นยาเม็ดป้องกันนะฮะจนพี่สาวลีชินที่ได้รู้ว่าชายหนุ่มคนนี้ก็คือปรมาจารย์หลินคนที่เคยได้คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กนะฮะซึ่งทั้งสองคนก็ไม่ได้ชอบขี้หน้ากันสักเท่าไหร่เห็นหน้ากันครั้งใดก็กัดกันทุกทีนะฮะแถมตัวเธอนั้นก็ยังมีความคุ้นเคยแล้วก็คิดว่าตัวเธอนั้นรู้จักกับชายคนนี้แต่นึกหน้าไม่ออกนะฮะและวันนี้ก็ได้รู้แล้วครับว่าชายผู้นี้มันก็คือปรมาจารย์หลินเฮงซวยนั่นเองซึ่งทั้งสองนะฮะที่ได้เห็นกันก็ถึงกับแบบว่าพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะกัดกันอีกรอบเลยแต่ทว่าก็ยังดีที่มีพระเอกนั้นยังห้ามทั้งสองคนเอาไว้ให้สงบสติอารมณ์กันไว้ก่อนนะฮะจึงทำให้ทั้งสองก็เลยต้องยอมสงบสติอารมณ์ไปในครั้งนี้และยาเม็ดที่ถูกนำมาประมูลในครั้งนี้นะฮะทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันอยากได้เลยสิครับเนื่องด้วยถ้าเกิดว่ากินยาเม็ดนี้เข้าไปนะจะทำให้คนที่กินเข้าไปนั้นมีพลังป้องกันถึง500เลยก็ว่าได้ซึ่งมันก็เยอะมากๆนั่นเองจนพระเอกที่เห็นก็ถึงกับตกใจเหมือนกันนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าตัวเขาเองกินยาเม็ดป้องกันนี้เข้าไปเพิ่มพลังในการต่อสู้กับปีศาจดาบคู่เขียวการโจมตีของปีศาจดาบคู่เขียวนั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้แน่นอนโดยทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมการประมูลในครั้งนี้นะฮะได้เห็นยาเม็ดป้องกันระดับ3ตัวพวกเขาเองก็รู้สึกอยากได้มันมากจึงได้ตั้งราคาเงินที่ประมูลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนท้ายที่สุดแล้วนะฮะมันก็จบอยู่ที่ราคา 1,800 เหรียญทองซึ่งมันก็เป็นราคาที่เยอะมากๆเลยนะฮะมันจึงทำให้ศิษย์พี่ลีชินที่ได้เห็นก็ถึงกับตกใจเหมือนกันเลยเพราะตัวเธอไม่คิดเลยว่ายาเม็ดพวกนี้นะฮะมันจะมีราคาที่แพงได้ถึงขนาดนี้แต่ทว่าปรมาจารย์หลินตัวเขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกันนะฮะหลังจากที่ได้นำมามูลในรอบที่แล้วยาเม็ดเขาขายได้ถึง 2,000 เหรียญทองแต่ในรอบนี้ขายได้เพียงแค่ 1,800 เหรียญทองเท่านั้นมันแบบว่าน้อยลงถึง200เหรียญทองเลยก็ว่าได้ตัวเขานั้นจึงได้นำเอายาเม็ดป้องกันระดับ3 เม็ดออกมาให้กับพระเอกนะฮะถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถตอบคำถามเขาได้1คำถามแล้วล่ะก็รับรองได้เลยยาเม็ด3เม็ดนี้นะฮะจะเป็นของพระเอกแน่นอนจึงทำให้ตัวพระเอกเองก็ถึงกับสงสัยเลยสิครับว่าคำถามนั้นมันคือคำถามอะไรกันแน่ถึงได้สมบัติที่มีมูลค่ามากถึงขนาดนี้ซึ่งคำถามของปรมาจารย์หลินที่จะถามพระเอกมันก็คือพระเอกนั้นเป็นคนฆ่าปีศาจดาบคู่เขียวระดับ5จริงๆใช่ไหมซึ่งพระเอกที่ดินก็ได้ตอบยืนยันคำเดิมนะฮะตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าตัวเขาเองนี่แหละเป็นคนฆ่ามันจริงๆจึงทำให้ตัวปรมาจารย์หลินที่ได้ยินสิ่งที่พระเอกพูดตัวเขานั้นก็เลยได้ยอมมอบยาเม็ดระดับ3 เม็ดให้แก่พระเอกไปแบบง่ายๆเลยนะฮะถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะไม่อยากรับยาเม็ดนี้เอาไว้เพราะมันมีค่ามากเกินไปสำหรับคำถามที่เขาตอบไปแต่ทว่าตัวปรมาจารย์หลินนะฮะก็ยืนยันแล้วที่จะให้กับพระเอกเพื่อที่จะเป็นการตอบแทนนะฮะหลังจากที่ตัวเขานั้นอยากเป็นเพื่อนกับพระเอกนั่นเองซึ่งตัวปรมาจารย์หลินนะฮะที่เขานั้นทำดีกับพระเอกแบบนี้เนื่องด้วยที่ตัวเขานั้นอยากเข้าร่วมทีมกับพระเอกซึ่งการที่คนนั้นจะสามารถเลือกทีมได้ง่ายๆก็คือแบบว่าคนที่ติดท็อป3ในการประลองในครั้งนี้นะฮะจะเลือกเพื่อนร่วมทีมได้1คนนะฮะซึ่งการเลือกเพื่อนร่วมทีมนะฮะถ้าเกิดว่าพระเอกติดก็จะให้พระเอกเลือกเขาเข้าร่วมทีมท่านเองนะฮะแต่ทว่าพี่สาวลี่ชินก็ไม่ยอมเลยครับเนื่องด้วยว่าถ้าเกิดว่าฮาวเฉินนั้นติด3อันดับในการประลองในครั้งนี้เขานั้นก็สามารถเลือกคนอื่นได้คนที่มีความสามารถมากกว่าเจ้ายังไงล่ะแต่ทว่าปรมาจารย์หลินก็ขัดแย้งเลยครับเนื่องด้วยที่ตัวเขานั้นคิดว่าตัวเขาเองนั้นก็มีความแข็งแกร่งมีพรสวรรค์มากที่สุดของวิหารเวทมนต์เลยก็ว่าได้คนแข็งแกร่งอย่างข้ามีพรสวรรค์อย่างข้าก็ต้องคู่กับฮาวเฉินเท่านั้นมันถึงจะเหมาะสมและก็คู่ควรกันตัวเขานั้นจึงยืนยันเลยนะครับว่าอยากจะขอเป็นคู่หูกับพระเอกให้ได้เหมือนกันซึ่งพระเอกนั้นก็ถึงกับสงสัยเลยสิครับว่าทำไมปรมาจารย์หลินนั้นถึงอยากเข้าร่วมทีมกับเขาเนื่องโดยมันก็มีคนแข็งแกร่งมากมายเหมือนกันนะฮะเข้าร่วมการประลองในครั้งนี้และการที่เขานั้นจะเข้าติดท็อปอันดับ3ในการประลองในครั้งนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกเช่นกันคนที่เป็นอัศวินระดับ5ที่เข้าร่วมในการประลองนี้มันก็มีเยอะแยะมากมายตัวเขานั้นเป็นเพียงแค่อัศวินระดับ4เท่านั้นคงจะไม่สามารถก้าวข้ามคนพวกนั้นไปได้หรอกแต่เมื่อของประมูลชิ้นที่2ได้ถูกส่งออกมามันก็ทำให้ฮาวเฉินสัตว์อัญเชิญของพระเอกเนี่ยสัตว์คู่หูของพระเอกนั่นเองมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาเหมือนกันและดูเหมือนว่ามันจะอยากได้สมบัตินี้มากอีกด้วยโดยสมบัติชิ้นนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมันก็เป็นเพียงแค่หินเท่านั้นนะฮะไม่รู้ถึงความสามารถและก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในหินอันนี้แถมในราคาที่ประมูลขึ้นมันก็ถึงกับ 10,000 เหรียญทองกันเลยก็ว่าได้ซึ่งมันก็เป็นราคาที่แพงมากๆนั่นเองจนทำให้ทุกคนที่เห็นนะฮะก็ถึงกับงงและก็สงสัยเลยสิครับว่าเป็นเพียงแค่หินธรรมดาเท่านั้นทำไมถึงมีราคาแพงได้ถึงขนาดนี้จึงทำให้ผู้คนต่างที่เห็นนะฮะพวกเขานั้นก็ไม่ได้คิดที่จะประมูลสมบัติชิ้นนี้เลยแม้แต่คนเดียวมันมีราคาที่แพงมากเกินไป แต่มันก็มีเพียงฮาวเยลนะฮะสัตว์คู่หูของพระเอกเท่านั้นมันก็อยากที่ได้สมบัติชิ้นนี้มากมันจึงพยายามที่จะขอร้องอ้อนวอนทำตาแป๋วให้กับพระเอกนั้นประมูลสมบัติชิ้นนี้มาให้มันทีด้วยเถิดนะฮะจึงทำให้พระเอกนั้นก็ไม่มีทางเลือกแต่ตัวเขานั้นก็ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นปรมาจารย์หลินที่ได้เห็นโอกาสดีนะฮะตัวเขานั้นจึงคิดว่าจะประมูลสมบัติชิ้นนี้ให้แก่พระเอกเพื่อแลกกับการที่พระเอกนั้นยอมเลือกเขานั้นเป็นเพื่อนร่วมทีมนั่นเองถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นติดท็อป3อันดับแรกนะฮะแต่ตัวเขาก็พูดยังไม่ทันได้จบเลยมันก็มีพี่สาวลี่ชินนะฮะกดประมูลสมบัติชิ้นนี้ไปในราคา 10,000 เหรียญทองจึงทำให้ทุกคนเห็นก็ตามก็ตกใจเลยครับว่าทำไมสมบัติมันไม่มีราคาอะไรเลยแต่ทำไมพวกเขานั้นถึงอยากได้กันนะฮะจนปรมาจารย์หลินก็ถึงกับอึ้งเลยสิครับและก็เวอร์แดกกันไปตามๆกันหลังจากที่พี่สาวลี่ชินนะฮะแย่งสมบัติของเขาไปเนื่องด้วยที่เขานั้นอยากที่จะนำสมบัตินี้มาให้พระเอกเพื่อแลกกับการเป็นเพื่อนร่วมทีมกับพระเอกนะฮะแต่สุดท้ายก็ถูกขโมยไปซะได้ละอะไรกันครับเนี่ยจึงทำให้ปรมาจารย์หลินก็ถึงกับสงสัยเลยสิครับว่าทำไมพระเอกนั้นจึงยอมเสียเงินถึง 10,000 เหรียญทองเพื่อแลกกับสมบัติชิ้นนี้นะฮะมาให้กับสัตว์คู่หูของเขาตัวเขานั้นจึงได้ลองตรวจสอบในความสามารถของปีศาจของพระเอกดูแต่ทว่าพอเขาตรวจสอบดูแล้วนะฮะก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้เลยว่าปีศาจตัวนี้มันมีความสามารถอะไรยังไงแต่เมื่อตัวเขาเองได้หันไปเจอเต้าหลอมศักดิ์สิทธิ์ในตัวพระเอกแล้วก็ถึงกับตกใจมากยิ่งกว่าเดิมเลยสิครับเนื่องด้วยถ้าเกิดว่าคนที่มีเต้าหลอมศักดิ์สิทธิ์นะฮะมันจะสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองจึงทำให้ปรมาจารย์นะฮะก็มีความมั่นใจเลยครับว่าตัวเขาอยากเข้าร่วมทีมกับพระเอกให้จงได้จึงได้ยกมือไหว้กราบขอร้องอ้อนวอนให้พระเอกช่วยรับมาเป็นเพื่อนร่วมทีมทีก่อนที่ตัวเขาเองนะฮะจะแนะนำเอายา3ขวดออกมาซึ่งยาขวดแรกนะฮะมันก็คือยาเพิ่มพลังมันจะสามารถเพิ่มพลังให้ผู้ที่กินเข้าไปได้วันละ10พลังวิญญาณต่อวันเลยก็ว่าได้ขวดที่2มันก็คือยาฟื้นฟูนะฮะคนที่กินเข้าไปถ้าเกิดว่าสูญเสียแรงไปในการต่อสู้กินเข้าไปเพียงแค่เม็ดเดียวจะสามารถเพิ่มพลังให้กลับมาเป็นปกติได้อย่างแน่นอนส่วนยาขวดที่3นะฮะมันก็คือยาที่เพิ่มพลังโจมตีกินเข้าไปแล้วพลังโจมตีจะสามารถเพิ่มขึ้นได้ 100% เป็นเวลา10วินาทีอีกด้วยเรียกได้เลยว่าแต่ละขวดนั้นมีสมบัติที่ล้ำค่าแน่นอนนะฮะซึ่งทำให้ตัวพระเอกและก็ศิษย์พี่ลี่ชินที่ได้เห็นเช่นนี้ตัวเขานั้นก็ถึงกับยอมรับเลยสิครับว่าปรมาจารย์หลินผู้นี้นะฮะไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆโดยตัวเขาเองนะฮะก็ได้มองถึงอนาคตนะฮะว่าถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นกินยา3ขวดนี้เข้าไปแล้วล่ะก็รับรองได้เลยพระเอกนั้นจะมีความสามารถและก็แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนการที่ติดท็อป3ในการประลองในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องยากเป็นแน่ซึ่งตัวเขาเองก็ได้บอกพระเอกอีกว่าถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นติดท็อป3อันดับแรกนะฮะจะไม่เลือกตัวเขาก็ตามเลือกคนอื่นที่มีความสามารถกว่าตัวเขานั้นก็ไม่ขัดอยู่แล้วนะฮะเพราะสิ่งที่เขานั้นมอบให้พระเอกนั้นเป็นเพียงเพราะอยากที่จะให้พระเอกนั้นมาเป็นเพื่อนกับเขาเท่านั้นจึงทำให้พระเอกที่ได้ยินเช่นนี้นะฮะตัวเขาเองก็ รู้แล้วว่าปรมาจารย์หลินผู้นี้มีความจริงใจต่อเขาจริงๆพระเอกนั้นจึงได้ยอมตกลงรับข้อเสนอของปรมาจารย์หลินผู้นี้ไปถ้าเกิดว่าติด top 3 อันดับนะฮะจะเลือกปรมาจารย์หลินผู้นี้เข้ารวมเป็นเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เป็นคู่หูเป็นแน่แถมเมื่อฮาวเยนะฮะได้กินหินวิเศษนี้เข้าไปนะฮะตัวมันเองก็ดูเหมือนว่าจะกลับคืนเข้าไปสู่โลกเดิมของมันแถมหลังจากที่มันได้กินหินนี้เข้าไปนะฮะมันก็ทำให้ร่างกายของมันดูเหมือนว่าจะมีการวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับอีกด้วยและหลังจากที่วันเวลาของการทดสอบมันได้มาถึงนะฮะอาจารย์เยาหัวก็พาศิษย์ทั้งสองมุ่งเดินทางไปที่การประลองในทันทีแต่เมื่อพวกเขานะเดินทางกันมาได้สักพักก็ได้มาเจอกับคู่อริเก่านะฮะที่ได้เคยพบเจอกันมาก่อนหน้านี้นะฮะจึงทำให้เขาทั้งสองนะฮะที่ได้เห็นแล้วว่าไอ้พระเอกนี้มันก็คือคนที่เคยรู้จักมาก่อนนะฮะมันก็ทำให้ตัวเขานั้นก็ถึงกับแค้นพระเอกมากเลยสิครับและก็ได้ท้าพระเอกไปเลยสิครับว่าถ้าเกิดว่าใครแพ้ในการประลองในครั้งนี้มีอันดับที่น้อยกว่ากันนะฮะจะโดนตบหน้าต่อหน้าทุกคนเลยจึงทำให้อาจารย์เย่หัวนะฮะที่รู้แล้วว่าพระเอกนั้นมันต้องมีความสามารถที่เก่งกว่าไอ้หนุ่มคนนี้พระเอกนั้นจึงได้ยอมรับในข้อเสนอรับพนันในครั้งนี้ไปก่อนที่ทั้งสองจะได้ขิงกันเล็กน้อยนะฮะก็ได้เดินจากกันไปในทันทีและหลังจากที่ทุกคนมากันครบแล้วนะฮะท่านประธานของวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตัวเขานั้นก็ได้เริ่มเปิดงานประลองในทันทีซึ่งการประลองในครั้งนี้มันก็เพื่อที่จะค้นหาคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้กับพวกปีศาจร้ายที่มันจะบุกเข้ามายังโลกมนุษย์นะฮะก่อนที่ตัวเขาเองจะได้เป่าประกาศบอกแก่กับทุกคนว่าเมื่อ 6,000 ปีก่อนมันมีพวกเหล่าปีศาจร้ายบุกเข้ามายังโลกมนุษย์ของพวกเราจึงทำให้โลกมนุษย์ของพวกเราที่เป็นดินแดนสงบสุขมันก็มีความมืดเข้ามาปกคลุมแล้วมันจึงทำให้เหล่าอัศวินทั้ง6วิหารรวมตัวกันเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อที่จะเข้าต่อสู้กับพวกปีศาจร้ายพวกนั้นมันจึงทำให้เกิดสงครามเหล่าปีศาจร้ายกับพวกมนุษย์มานับเวลาหลายพันปีนั่นเองการที่จัดการประลองในครั้งนี้ขึ้นก็เพราะจะค้นหาบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดอัศวินบีมีความสามารถและก็พรสวรรค์มากที่สุดเพื่อที่จะเข้าร่วมต่อสู้กับพวกปีศาจร้ายให้ได้ยังไงล่ะและหลังจากที่กล่าวสุนทรพจน์จบไปเรียบร้อยนะฮะการประลองในคู่แรกมันก็ได้เริ่มขึ้นในทันทีซึ่งคู่แรกมันก็คือพระเอกของเรานั่นเองซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ได้มีความกังวลหรือกลัวอะไรแต่อย่างใดนะฮะเดินลงไปในสนามด้วยความสงบนิ่งและก็เยือกเย็นมากและเมื่อทั้งสองพร้อมการประลองในวันนี้มันก็ได้เริ่มขึ้นในทันทีโดยคู่ต่อสู้ของพระเอกนะฮะเขานั้นก็ได้เรียกสัตว์อัญเชิญคู่หูของเขาออกมาเป็นม้าขาวน้ำแข็งทรงพลังเพื่อมาต่อกรสู้กับพระเอกในครั้งนี้ต่างจากที่พระเอกนะฮะตัวเขานั้นก็ไม่ได้เรียกคู่หูของเขาออกมาเลยแม้แต่น้อยจนทุกคนที่เห็นก็ถึงกับคิดว่าพระเอกนั้นมันก็คงไม่มีสัตว์คู่หูแล้วแหละนะฮะพวกเขานั้นจึงคิดว่าพระเอกนั้นก็คงต้องแพ้ในการประลองในครั้งนี้ไปแน่นอนแต่สิ่งที่พวกเขาคิดนะฮะมันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดเลยเพราะถึงแม้พระเอกนั้นจะไม่ได้มีคู่หูของเขาที่ส่งออกมา ตัวเขาเองก็ได้เปิดใช้งานรูปแบบรวบรวมพลังมังกรผสานกับการป้องกันอันสุดแข็งแกร่งยืนตั้งตระหง่ารับการโจมตีของชายผู้นี้เอาไว้และเมื่อตัวเขาที่ได้เห็นพระเอกนะฮะใช้พลังป้องกันที่ทรงพลังแบบนี้ก็รู้สึกตกใจไม่ใช่น้อยเหมือนกันแต่ก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีพระเอกเหมือนกันด้วยพลังทั้งหมดของเขาที่มีแต่ทว่าการโจมตีของเขานะฮะไม่สามารถเจาะทะลุการป้องกันเทพป้องกันปัดป้องของพระเอกได้เลยแม้แต่น้อยก่อนที่พระเอกนะฮะจะได้ทำการใช้การโจมตีดาวแมงแสงของเขาโจมตีสวนกลับไปในครั้งนี้เพียงแค่การโจมตีเดียวเท่านั้นนะฮะพระเอกก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างง่ายดายจนทุกคนที่เห็นก็ถึงกับตกใจไปตามๆกันเลยสิครับเพราะพลังของพระเอกนะฮะมันทำไมถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้มันใช้อัศวินระดับ4หรือเปล่าวะเนี่ยการโจมตีเพียงครั้งเดียวนะฮะสามารถเอาชนะอัศวินระดับ4เหมือนกันได้จะเทพเกินไปแล้วไหมจึงทำให้ท่านประธานที่เป็นท่านอุโสของหอวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้หลังจากที่ได้เห็นความสามารถของพระเอกแล้วตัวเขานั้นก็ถึงกับมีความสนใจในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยสิครับเนื่องด้วยที่การใช้พลังของพระเอกในครั้งนี้นะฮะเป็นการที่เก็บรวบรวมพลังเอาไว้เก็บเทคนิคต่างๆเอาไว้ไม่เปิดเผยให้คนอื่นๆได้รู้และก็รับรู้ถึงจุดอ่อนของตัวเขาเองได้นั่นเองแถมหลังจากที่ตัวเขาได้เห็นแหวนบนมือของพระเอกแล้วก็ดูเหมือนว่าจะคุ้นๆนะฮะเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนตัวเขาจึงได้ส่งคนไปตรวจสอบเลยสิครับว่าพระเอกนั้นมีที่มาจากไหนกันแน่มีคนเลี้ยงดูและก็ใครสอนมานั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่ารู้ว่าพระเอกนะว่าเป็นลูกของหลงชิงอยู่แล้วล่ะก็จะอึ้งกันกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะหลงชิงอยู่ก็เป็นอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดของวิหารศักดิ์สิทธิ์แล้วแถมเมื่อพระเอกนะฮะเดินออกมาด้านนอกของวิหารก็ได้มาเจอกับสาวสวยคนหนึ่งเมื่อพระเอกที่ได้เห็นเช่นนี้ก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเองจะคุ้นเคยและรู้จักเคยเห็นกับสาวสวยผู้นี้มาก่อนซึ่งสาวสวยผู้นี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือนางเอกของเรื่องคนที่ได้เจอกับพระเอกและก็มอบแหวนให้พระเอกในตอนเด็กๆนั่นเองนะฮะและก็จบไปในตอนที่22นะครับผมกำลังสนุกเมามันกันเลยทีเดียวแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตอนนี้จบกันไปในวันนี้นะฮะสำหรับ EP หน้าตอนหน้ามาใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับใครที่อยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะฮะสามารถหาดูกันได้แอป VTV เติม VIP สามารถดูได้ก่อนใครนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ